นะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ข้างล่างหนูลืมสอบถามได้ยินเสียงหนูไหมคะ ได้ยินเนาะเผื่อข้างบนข้างล่างเขาตัดเสียงกันได้นะคะ เมื่อคืนนี้มีใคร อยู่ถึงดึกมั่งเลยไหมเอ่ย มีไหมคะมีทันหญิงลีไหม
ฮัลโหล
ดึกนิดๆแหมเมื่อคืนนี้หนูเฝ้ายามหมดเลยเพราะว่าบัสเราเนี่ยจะอยู่ในตึกเราตึกพาวิเลียนหนูก็อยู่แถวๆนั้นแหละหนูก็ตี 3ก็มาส่องทีนึงตี 4ก็มาส่องทีนึงเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนดีกว่าเที่ยงคืนตอน5 ทุ่มนี่มีคนเพิ่งกลับมาด้วยนะ แต่ลักษณะคือไปนวดฝ่าเท้านวดคลายเส้น
อ่า
แต่
ขออนุญาตครับขออนุญาตน้องชน
จ้ะ จ้ะ
โปรแกรมเหมือนคนที่แล้วหรือเปล่า
เหมือน
โปรแกรมวัดร่องขุ่นแล้วก็มาวัดพระแก้วป่ะ
จ้ะใช่ค่ะ
เขาไม่เปลี่ยนเป็นห้วยผากั้งใช่ไหม ไม่เปลี่ยนนะโปรแกรมเดิมเนาะเออเดี๋ยวเขาจะว่า
อ๋อนี่โชเฟอร์พูดกับหนูเหรอ
จ้า
โธ่จำเสียงไม่ได้หนูนึกว่าข้างล่างพี่ขึ้นมาคุยไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
อ่าน้องชนเดี๋ยว บอกลูกทัวร์เรานะว่าโปรแกรมเดิมนะโปรแกรม วัดร่องขุ่นอาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิวิพัฒน์แล้วก็มาวัดพระแก้ว แล้วก็ทานข้าว นะแล้วก็เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เขาเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนไงแต่ว่า ต้องเดี๋ยวบอกนิดนึงเรื่องวัดพระแก้วที่จอดตั้งแต่ที่
เดี๋ยวพี่เจาะรายละเอียดแล้วกัน
ก็ ขออนุญาตเพิ่มเติมน้องชนนะครับคุณแม่ครับน้องชนเมื่อคืนเขาทำหน้าที่ดีมากนะครับเฝ้าเวรเฝ้ายาม นะครับไม่ได้ไปเที่ยวนะครับเขาดูแล
เดี๋ยวอ๋อยังเล่าไม่จบยังเล่าไม่จบแหมโดนพี่ดำขัดจังหวะตอนเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนตี 1นี่เอ๊ะไปไหนมาวะ ตี 2เลยนะมาตี 3อีกต่างหากแถมเราต้องตื่นเร็วด้วย เนาะไม่รู้เขาไปไหนแต่บางทีก็มีแบบโผล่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  เราไม่บอกห้องด้วยนะว่าเป็นห้องใครแต่เห็นอยู่นะคะ
ท่านไหน
เดี๋ยวคุยกับพี่ป๊อปเลยค่ะ
ดูแลประชาชนได้จนไม่สบายนะครับ ยืนยันนะครับคุณแม่ไม่ได้เที่ยวนะครับ ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เนี่ย เอ็งพูดอย่างเงี้ยมันเป็นพิรุธ
<laughs> ยืนยันนะฮะ แจ้งนิดนึงครับวัดร่องขุ่นเนี่ยเราเดินทางไปเนี่ยอีกประมาณเวลาเนี่ย ครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วกันนะครับก็สถานที่ของเราที่จะลงก็จะลงบริเวณด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็